ครับ นี่นะครับ ถอดออกมามันก็เจอนะครับ เนี่ย หนูกัดนะครับ หนูกัดสาย เยอะแยะไปหมดนะครับ กัดสายลำโพงด้วยนะครับ มันบ่งบอกถึงว่ามันใกล้จะมาทำรังนะครับ นี่ หลักฐานของหนูที่ขึ้นมานะครับ หนูสี่ขาซะด้วย <laughs> นะครับ รื้อออกมานะครับ มันต้องซ่อมทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ ช่องแอร์ก็หลุดนะครับ ตัวนี้ต้องวิธีซ่อมก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เจาะรูใช้น็อตขันตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะโยกปรับปิดเปิดได้เนาะ มันเป็นเรื่องเศร้า เป็นละครชีวิตอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเบบี้เบนซ์นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ เขาแปลงเป็น สวิตช์กระจกทั่วไปมาเนาะนะครับ ผมก็จะหาของเดิมมาใส่นะครับ ช่องแอร์นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ช่องแอร์ อันนี้เขาเอามาดัดแปลงนะครับ สวิตช์ 1 2 3 เนาะ นี่ครับ สวิตช์ 1 2 3 เป็นโตโยต้าแล้วมั้งเนี่ย มันไม่เป็นสวิตช์แล้ว มันเป็นลื่น สไลด์ลื่นเลยนะฮะ ตัวนี้ ทีนี้ผมจะพยายามดัดแปลงใส่ให้มันใช้ได้เดิมๆนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเนาะ หามาเปลี่ยน ส่วนพวกนี้ก็ปรับทางนะครับ อาจจะปรับไว้เลยนะครับ พวกนี้ก็ไว้ประดับบารมีเนาะ ส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเอาเข้าระบบเดิมๆนะครับ ไม่มีเฉพาะเชื้อรานะครับคันนี้มีทั้งขี้หนูแถมมาด้วยนะครับ นี่ก็พอดีช่องคันเกียร์นะครับ ช่องคันเกียร์เขาปรับตัดรูเบลเลอร์มาเนาะเขาใส่เป็นของโตโยต้านะครับเขาตัดเป็นแผ่นใหญ่มานี่ผมก็ได้มาปิดเรียบร้อยนะครับ เอายางแผ่นยางมะตอยทับอีกทีหนึ่งเนาะ เก็บเสียงไปในตัวด้วยนะครับทำตรงไหนเป็นชิ้นงานตรงนั้นนะครับ ปะมาถึงนี่เลยนะครับ ชิ้นยางมะตอยแล้วก็ทำหุ้มไปเลยนะครับ แล้วสายไฟก็จะครอบเข้าไป อย่างนี้เนาะ จอไม้เดี๋ยวจะไปทำอีกทีนึงนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องภายในเนาะส่วนอันนี้นะครับ ถ้าจะเอาไปซ่อมก็ได้เลย นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่ผมเก็บได้ผมจะพันไว้ให้ในนี้นะครับ นี่ครับมีหลายชิ้นเลยนะครับ พันเก็บไว้ให้เนาะ ช่อง เล็กๆธรรมดานะครับแต่เป็น งานเดิมๆนะครับกรอบ ผมก็พยายาม ประดิษฐ์ประดอยเก็บไว้ให้นะครับ เผื่อท่านจะเอาไปซ่อมเองนะครับ ถ้าให้ผมซ่อมก็เวลาก็ไม่มีนะครับไปให้ร้านที่เขารับซ่อมก็มีนะครับผม ไม่งั้นก็เปลี่ยนชิ้นงานใหม่นะครับ การจะทำรถ รุ่นเก่าๆนะครับให้สมบูรณ์เนาะมันก็ต้อง แลกมาด้วยปล่อยช่างอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ความสนุกมันก็อยู่ตรงที่ ได้ทำกับเขานี่แหละ ได้คลุกคลีกับเขาได้ทำกับเขานะครับได้พูดคุยกับเขาทำไปพูดคุยไปนะครับ เราก็จะมีความสุข นะครับ ความสุขมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ นะครับ ผมเองก็เช่นกันนะครับ ทำด้วยใจรัก นะครับ พอทำด้วยใจรักปุ๊บ ผลงานนะครับทำจับชิ้นไหนนะครับเป็นงานทุกชิ้นเลยนะครับ แต่ ผมก็ทำด้วยใจรักเนาะ พอใจรักปุ๊บมันก็ผลงานก็จะออกมาดีนะครับ ผลงานก็จะออกมาดี นี่แหละฮะ ก็รื้อนะครับวันนี้ทำคันเกียร์นะครับคันเกียร์ก็ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่หาสวยที่สุดแล้วครับถ้าอยากได้หัวเกียร์เบนซ์ก็ซื้อคันตรงนี้มานะครับมีเดี๋ยวผมจะใส่ให้เลยนะครับเดี๋ยวรื้อออกมาใส่ให้อีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหัวที่มากับคันเกียร์เนาะ โอ้อันนี้ก็ต้องไปอัดใหม่หมดนะครับหย่อนหมดละพวกนี้ นะครับ ช่องนี้ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าขาชิ้นนี้เขาหายไปนะครับขาปรับตรงนี้เนาะ เขาหายไป แต่ว่าตัวนี้นี่แตกหมดแล้วนะครับกรอบหมดแล้วไม่อยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ฉีกขาดแล้วแหว่งแล้ว ด้วยความพยายามเขาก็หาอะไรมาใส่เนาะ มีหลายชิ้นครับ ชิ้นนี้ก็มีความพยายามมากนี่หาพลาสติกมาใส่นะครับ ยอมรับน้ำใจจริงๆนะครับ เจ้าของเดิมก็ คงจะรักมากเหมือนกันนะครับ นี่ คงจะรักมากเหมือนกันเห็นไหม นี่เขาบอกว่าทำด้วยใจรักนะครับเนี่ยเห็นไหม มันหักมันแตกเนาะ โอ้ ครับเดี๋ยวผมก็จะรื้อคอนโซลทั้งหมดนี้นะครับ ออกมานะครับ เอาฮีเตอร์ออกนะครับไม่ใช้เราออกไปเนาะไม่ต้องปล่อยให้มันเก็บฝุ่นขยะอยู่ในนั้นนะครับ จะ renovate ภายในข้างในนี่ใหม่นะครับ renovate ภายในข้างในนี่ใหม่เนาะ บางส่วนที่ผมทำไปก็ทำควบคู่ไปกับงานวางเครื่องนะครับ งานวางเครื่องเนาะ ตอนนี้ก็วันที่9แล้วทีมงานเราก็ยังมาไม่ครบนะครับยังสนุกสนานกันอยู่เนาะ นี่นะครับอันนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับพวกรีเลย์ ต่างๆนะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็ เหลือหม้อน้ำนะครับช่างหม้อน้ำก็ยังไม่มาวัดมาอะไรเนาะ ก็ผมจะรื้อคอนโซลทำรายละเอียด รอบๆไปให้ก่อนนะครับ สำหรับ Baby Benz คันนี้นะฮะ มันเป็น งานที่ต้องเล่า นะครับ มุดบนมุดล่าง นะครับ ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาไม่พอต้องใช้อารมณ์ด้วย นะครับ ถ้าอารมณ์ไม่สุนทรีนะครับ ก็ทำไม่ได้ครับงานพวกนี้นี่ ต้องมีสมาธิเป็นหลักนะครับ มีสมาธิมาปัญญาเกิดนะครับเพราะว่ามันเป็นงาน ดัดแปลงด้วยมีการรีโนเวทด้วยอย่างคันเกียร์เนี่ยครับ นอกจากประสบการณ์แล้วเนี่ย ก็ยังมี อารมณ์มีสมาธิ ในการที่จะ ทำนะครับ ถ้าไม่มีสมาธิทำเนี่ย จะทำให้ใจเราร้อนว้าวุ่นนะครับ ก็ทำผลงานมาก็อาจจะไม่ดีนะครับ นี่ฮะพอไม่ดีปุ๊บคันเกียร์จังหวะนะครับจังหวะคันเกียร์ R N D 2 L เนี่ยฮะจังหวะ เห็นหลายๆคันแล้วทำไม่ตรงนะครับเพราะว่า มันประกอบ ด้วยองค์ประกอบประมาณนี้เลยครับ ต้องมีสมาธิ ต้องมีอารมณ์ ถ้าหงุดหงิดแล้วห้ามทำนะครับ ไม่ได้นะครับงานพวกนี้ออกมาจะไม่ดีนะครับ แล้วก็เร่งก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ผมใช้สมาธิ ประมาณ2 ชั่วโมงในการทำนะครับ นี่คือ เรามีประสบการณ์แล้วครับว่าเราจะทำยังไงให้มันตรงทุกล็อกเนาะ เนี่ย นะครับ ของเก่าเขาเนี่ยเอาโตโยต้ามาใส่เลยนะครับแล้วมันก็จะไม่เข้ากับกรอบเนาะอันนี้ผมจะมารีโนเวทกับ มองดูมันเหมือนง่ายๆนะครับปรากฏว่าเวลาทำเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับผม เนี่ยคอยติดตามผลงานต่อไปครับ เจ้าของรถก็เหมือนกันนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ เย็นไม่พอนะครับ เย็นแล้วเย็นอีกนะครับ เย็นแล้วเย็นอีกนะครับ ไม่งั้น ก็ไม่เย็นจริง ๆ ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ต้องมีความบ้าด้วยนะครับ เจ้าของรถก็ต้องมีความบ้าด้วย <laughs> บ้าเหมือนช่างนี่แหละครับ ถ้าไม่บ้าก็คงไม่ซื้อรุ่นนี้มาหรอกครับ <laughs> แซวเล่นนะครับ มันต้องมีความในใจละถึงได้รุ่นนี้มาเนาะ มันเป็นความชอบนะครับ ที่ได้ทำได้ขับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มีความบ้าในตัวด้วย ถ้าไม่บ้าก็คงทำไม่เสร็จเหมือนกันแหละ ช่างก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับ คนขับเบนซ์ยังไม่ท้อเลยครับ เดี๋ยวจะพาขับนะครับ เสร็จออกไปแล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับ ช่วงล่างผมก็ เดี๋ยวพาไปนอนดูช่วงล่างหน่อย เดี๋ยวจะได้เวลานอนแล้วเนี่ย บ่าย 2แล้วครับ โอ้ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย มันจะนอนหลับไหมเนี่ย นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาหมอนมาก็นอนพัก เดี๋ยวสักหน่อยดินะฮะ โอ้ อากาศมันเย็นดีเหลือเกินใต้ท้องนี่ นะฮะ โน่นครับ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายก็ดัดแปลงเป็น 4.1 เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เป็นนิสสันสกายไลน์แล้วนะครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะฮะ โช้คองโช้คอัพ ช่วงล่างไล่เซตเป็นเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปหมดนะครับ ด้านล่าง คันเกียร์เรียบร้อยนะครับ ใต้ท้อง โอเคนะครับ ผลงานชิ้นนี้ก็จบออกไปก็ใช้ยาวๆเลยนะครับ รูต่างๆ ผมก็พยายามอุดให้หมดนะครับ ไม่ให้มีกลิ่นเข้าเลยนะครับ รถสภาพข้างล่างสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ ข้างล่างสวยมาก ปั๊มติ๊กกรองเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่แหละครับผม ผลงานเนาะ ต้องใจเย็นนิดๆ ขอบคุณมากครับ